เรื่องราวของเด็กชายกำพร้าคนหนึ่งที่ได้ทำการหนีออกมาจากบ้านเด็กกำพร้าและออกเร่ร่อนไปกับเพื่อนๆแต่วันหนึ่งเนี่ยโชคชะตาก็ได้ผกผันพาเขามาพบกับวาฬเพชฌฆาตยักษ์ที่ใครได้พบเจอเนี่ยก็ต่างไม่กล้าเข้าไปเฉียดมันแต่กับเด็กชายผู้นี้วาฬตัวนี้เนี่ยกลับกลายเป็นเพื่อนแท้และมีจิตใจที่เต็มไปด้วยมิตรภาพเกินคำบรรยายในภาพยนตร์เรื่อง Free Willy เพื่อเพื่อนด้วยหัวใจอันยิ่งใหญ่ แรกเรื่องมาเราก็จะได้เห็นครอบครัวของวาฬเพชฌฆาตที่กำลังว่ายน้ำอย่างสวยงามต่อมาพวกชาวประมงที่แอบซุ่มอยู่อย่างเงียบๆก็เริ่มเดินเรือเพื่อทำการไล่ต้อนพวกมันให้ไปติดกักแหและเมื่อมีวาฬเข้ามาติดในแหชาวประมงเนี่ยก็ทำการปิดทางเพราะพวกเขาเนี่ยต้องการวาฬแค่ตัวเดียวโดยวาฬที่ติดอยู่ในแหก็ทำได้แค่เพียงร้องให้ครอบครัวมาช่วยมันแต่วาฬตัวอื่นๆก็ทำได้แค่ว่ายอยู่รอบๆแหช่วยอะไรไม่ได้และว่ายออกไปสู่ท้องทะเล จากนั้นเราก็จะได้พบกับเจสซี่ซึ่งเขาเป็นเด็กกำพร้าในทุกๆวันเจสซี่และเพื่อนๆเนี่ยจะทำการโกหกนักท่องเที่ยวเพื่อขอเงินไปใช้ไม่เพียงแค่นั้นพวกเขาเนี่ยต้องขโมยของกินมาแบ่งกันเพื่อประทังความหิวระหว่างที่กำลังกินพวกเขาเนี่ยก็ได้เล่าถึงตอนที่หนีมาจากบ้านเด็กกำพร้าเจสซี่ก็ได้บอกกับเพื่อนๆว่าเขาเนี่ยอยากมีบ้านไว้อยู่สักหลังจากนั้นไม่นานก็มีเสียงรถตำรวจดังขึ้นพวกเด็กๆกำพร้าเนี่ยเลยต้องรีบแยกย้ายกันเผ่นหนีส่วนเจสซี่กับเพอร์รี่เนี่ยก็ได้วิ่งเข้ามาแอบในห้องเก็บอุปกรณ์ช่างโดยพวกเขาเนี่ยก็มือบอนเอาสเปรย์มาพ่นสีไปทั่วในระหว่างนั้นเจสซี่เนี่ยก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเลยเรียกหาเพื่อนแต่ข้างในเนี่ยมันก็มืดมากและพอมีแสงจากฟ้าผ่าเขาก็ต้องตกใจเมื่อได้เห็นวาฬเพชฌฆาตตัวโตและเมื่อไฟสว่างขึ้นเจสซี่เนี่ยก็เดินกลับไปและเข้าไปดูวาฬอย่างใกล้ๆอีกครั้งซึ่งในตอนนั้นตำรวจเนี่ยก็เข้ามาเจอตัวเจสซี่พอดีและเขาเนี่ยก็ถูกจับไป เช้าวันต่อมาเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่ชื่อว่าเดอะไวท์ก็เข้ามาคุยถึงคดีต่างๆที่เจสซี่เนี่ยเคยก่อไว้หลายกระทงเดอะไวท์ก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยได้ขอร้องกับตำรวจไม่ให้ตั้งข้อหากับเธอและบอกว่าตอนนี้เนี่ยเจสซี่ติดทัณฑ์บนโดยเขาเนี่ยต้องไปลบรอยสเปรย์ที่พ่นให้หมดแต่เจสซี่เนี่ยก็หัวรั้นรีบบอกปฏิเสธเข้าไปเดอะไวท์ก็เลยขู่เขาไปว่าถ้าไม่ทำเนี่ยเธอจะต้องขึ้นศาลและติดคุกและเขาก็ยังบอกกับเจสซี่ต่อว่าตอนนี้เนี่ยยังมีคนต้องการจะรับอุปถัมภ์เขาอยู่แต่เจสซี่เนี่ยก็ถามกับเขาว่าแม่เนี่ยส่งข่าวมาบ้างหรือเปล่าเดอะไวท์ก็ได้บอกไปว่าแม่เจสซี่เนี่ยไม่เคยติดต่อกลับมาหกปีแล้วเจสซี่ที่ได้ยินเนี่ยก็นิ่งไปและรู้สึกเหมือนหมดความหวังลงไปเรื่อยๆวันต่อมาเดอะไวท์เนี่ยก็ได้ขับรถมาส่งเจสซี่ให้กับครอบครัวที่รับอุปถัมภ์เขาโดยทั้งสองเนี่ยก็ได้ทักทายเจสซี่ซึ่งพวกเขาเนี่ยมีชื่อว่าแอนนี่และเกลนแต่เจสซี่ที่เห็นพวกเขาเนี่ยก็ทำท่ายิงใส่มาที่โต๊ะอาหารเจสซี่เนี่ยก็กินอย่างมูมมามและพอเกลนถามอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ตอบจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็พาเจสซี่ไปดูห้องนอนที่เตรียมไว้ให้เขาอย่างดีเกลนก็ได้เตรียมของขวัญไว้ให้เจสซี่ด้วยแอนนี่เลยบอกว่าเธอเองเนี่ยก็เตรียมเสื้อผ้าไว้ให้เจสซี่เช่นกันแต่เจสซี่เนี่ยก็ถอนหายใจออกมาอย่างไม่พอใจใส่ทั้งคู่และเมื่อแอนนากับเกลนออกไปเนี่ยเขาก็ได้เอาเมาส์ออร์แกนขึ้นมาเป่าเล่น เช้าวันถัดมาเกลนเนี่ยก็ได้มาส่งเจสซี่เพื่อมาลบรอยสเปรย์ตามคำสั่งของตำรวจเกลนก็ได้บอกให้เจสซี่เนี่ยไปหาคนที่ชื่อว่าแลนดอฟและบอกทางกลับบ้านให้เขาแต่เจสซี่เนี่ยก็เย่อหยิ่งรีบปั่นจักรยานออกไปอย่างไม่สนใจเกลนเนี่ยก็เริ่มเซ็งในพฤติกรรมของเขาเล็กน้อยต่อมาเจสซี่เนี่ยก็ได้ปั่นจักรยานมาตามหาเรนดอฟที่อควาเรียมและเจสซี่เนี่ยก็ได้เข้ามาที่บ้านของเขาแลนดอฟเนี่ยก็ปล่อยให้เขาทำความสะอาดเพียงลำพังระหว่างที่เจสซี่ทำความสะอาดอยู่นั้นเขาก็ได้เห็นวาฬตัวเดิมจากนั้นเจสซี่เนี่ยก็ขึ้นไปที่ขอบบ่อแล้วอยู่ๆวาฬตัวนั้นเนี่ยก็ทะยานขึ้นมาเหนือน้ำให้เขาเห็นแต่เรนดอฟเนี่ยก็ได้ตามขึ้นมาเขาก็ได้บอกกับเจสซี่ว่าวาฬตัวนี้เนี่ยมีชื่อวิลลี่แลนดอฟก็ได้เตือนกับเจสซี่ว่าห้ามไปกวนวิลลี่เพราะมันเนี่ยสามารถบดขยี้คนได้เลยต่อมาก็ได้มีการโชว์แมวน้ำเจสซี่เนี่ยก็แอบขึ้นไปดูและเขาเนี่ยก็สนุกไปกับการดูโชว์แต่นายทุนที่เห็นเนี่ยกลับรู้สึกแย่ที่คนเนี่ยมาดูน้อยลงพอโชว์จบเจสซี่เนี่ยก็ได้ข้ามมาดูวิลลี่อีกบ่อและได้เจอกับแรครูฝึกของที่นี่แรก็ได้ถามกับเจสซี่ว่าเขาเนี่ยชอบวิลลี่เหรอและเธอก็ได้บอกต่ออีกว่าวิลลี่เนี่ยเป็นวาฬที่ไม่ถูกกับใครและเป็นวาฬตัวที่มีปัญหาที่สุดเจสซี่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เลยรีบบอกกลับไปว่าแล้วมีใครเนี่ยไม่มีปัญหาบ้างล่ะ เย็นวันนั้นเกลนเนี่ยก็ได้เข้ามาหาเจสซี่ที่กำลังยืนเป่าเมาส์ออร์แกนอยู่เกลนก็ได้ชวนเจสซี่คุยเรื่องกีฬาเบสบอลแต่เจสซี่เนี่ยก็ไม่สนใจเขาเกลนก็เลยเสนอให้เจสซี่เนี่ยตั้งกฎมาเลยว่าเขาเนี่ยต้องการอะไรเจสซี่เลยบอกกลับไปว่าเขาเนี่ยต้องการได้เงินทุกอาทิตย์ถึงจะยอมทำตามทุกอย่างเกลนเลยยื่นเงินให้เขาไปห้าเหรียญแล้วตั้งกฎว่าให้เขาเนี่ยกลับบ้านให้ตรงเวลา หลายวันต่อมาเจสซี่เนี่ยก็ใกล้จะทำความสะอาดอควาเรียมเสร็จแล้วระหว่างนั้นเขาเนี่ยก็ได้เอาเมาส์ออร์แกนขึ้นมาเป่าแล้วเจ้าวิลลี่ที่ได้ยินเนี่ยก็ว่ายเข้ามาหาเขาด้วยความสงสัยเจสซี่ก็เลยขึ้นไปบนขอบบ่อเพื่อเป่าให้เจ้าวิลลี่ได้ฟังไกลๆวิลลี่ที่ฟังเนี่ยก็ดูจะมีความสุขมากตีน้ำให้มันกระเด็นแรที่เดินมาเนี่ยก็เปียกเต็มๆและแรก็ได้บอกกับเจสซี่ว่าวิลลี่เนี่ยเป็นวาฬที่ฝึกยากมากและมันเนี่ยก็ไม่เข้ากับใครง่ายๆจากนั้นเธอเลยขอให้เจสซี่เนี่ยมาช่วยคัดปลาให้วิลลี่กินและเธอก็ได้บอกว่าวิลลี่เนี่ยชอบกินปลาแซลมอนแต่ปลาที่ที่นี่มีอยู่เนี่ยมีแต่ปลาเสียๆทั้งนั้น ในคืนนั้นเจสซี่เนี่ยก็ได้หนีออกจากบ้านและมาหาวิลลี่ที่อควาเรียมตามลำพังจากนั้นเขาก็ได้เป่าเมาส์ออร์แกนให้วิลลี่ฟังวิลลี่ที่ได้ยินเนี่ยก็ชอบและโผล่ขึ้นมาหาเขาแต่อยู่ๆไฟที่บ่อเนี่ยก็เปิดขึ้นมาเขาเนี่ยก็จะวิ่งไปแอบแต่ทันใดนั้นเขาก็ได้พลาดตกลงไปในบ่อปลาวาฬเพชฌฆาตแรนดอฟที่มองดูรอบๆและไม่เห็นใครเนี่ยก็กลับไปส่วนเจสซี่เนี่ยก็จมลงไปเรื่อยๆและทันใดนั้นวิลลี่เนี่ยก็เข้ามาดันตัวเขาขึ้นไปบนขอบบ่อเมื่อเจสซี่ฟื้นขึ้นมาก็ได้เห็นว่าวิลลี่เนี่ยได้ช่วยชีวิตเขาไว้ จากนั้นเจสซี่เนี่ยก็ได้มาที่บ้านพักของแรนดอฟ แรนดอฟก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยคงมีอะไรพิเศษ วิลลี่ก็เลยไม่กินเขา แรนดอฟยังบอกอีกว่าวิลลี่เนี่ยไม่ชอบให้ใครลงบ่อมันด้วยซ้ำ เจสซี่ก็เลยบอกไปว่าเขาเนี่ยแค่จะมาบอกลาวิลลี่เท่านั้น และเจสซี่ก็ได้ไปหยิบไม้แกะสลักที่เป็นรูปวาฬขึ้นมา แรนดอฟก็ได้ถามกับเจสซี่ว่าวิลลี่เนี่ยได้มองตาเขาหรือเปล่า เพราะปกติแล้วเนี่ยวาฬจะไม่เคยมองตาใคร จากนั้นแลนดอฟเนี่ยก็ได้มาส่งเจสซี่ที่บ้าน แอนนี่ก็ตกใจที่เห็นว่าเจสซี่เนี่ยตัวเปียกเกลนเลยดุเขานิดหน่อย ที่เขาเนี่ยหนีไปไม่ยอมบอกใครเลย เจสซี่เนี่ยก็สารภาพว่าเขาเนี่ยตกบ่อวาฬ แรนดอฟที่เห็นว่าเจสซี่ชอบวาฬเลยขอกับเกลนให้เจสซี่เนี่ยไปทำงานต่อที่นั่น เจสซี่ที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ขอร้องทั้งคู่ และบอกว่าเขาเนี่ยอยากจะทำงานที่นั่นจริงๆ แอนนี่เนี่ยก็ยอมตกลง และอนุญาตให้เขาเนี่ยไปทำงานที่อควาเรียมได้ แต่มีข้อแม้ว่าต้องห้ามกลับดึกอีก จากนั้นเกลนเนี่ยก็ได้บอกให้เขาไปนอน และใช้คำว่าลูกกับเจสซี่ เจสซี่ก็เลยบอกกับเกลนไปว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ลูกของเกลน วันต่อมาเจสซี่ก็ได้เห็นว่าวันนี้เนี่ยวิลลี่ถูกจับอยู่ในตะข่าย โดยที่พวกนายทุนเนี่ยให้คนมาตรวจดูลำตัวของวิลลี่ แรที่เห็นเนี่ยก็ไม่พอใจ เพราะเธอเนี่ยสงสารวิลลี่มาก เธอเลยโวยวายพวกนายทุน ระหว่างนั้นเจสซี่ที่เห็นท่าไม่ดีเนี่ยเลยไปปลดตะข่ายเพื่อปล่อยวิลลี่ ต่อมาพวกนายทุนเนี่ยก็ได้คุยกันถึงเรื่องรายได้ในอควาเรียม โดยไมเคิลก็ได้บอกว่าวิลลี่เนี่ยไม่ยอมให้ฝึกและทำการโชว์ไม่ได้ ก็เลยไม่มีรายได้เข้ามา และเขาก็ได้ทิ้งท้ายก่อนจะเดินหนีไปว่าเขาเนี่ยเกลียดเจ้าวิลลี่ มาที่ร้านค้าขายปลาสด เจสซี่เนี่ยก็ได้มาขอปลาแซลมอนเพื่อเอาไปให้วิลลี่ ระหว่างนั้นเพอร์รี่เนี่ยก็ได้เข้ามาทักทายเขา และบอกกับเจสซี่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาทำงานเป็นสายให้กับแก๊งอันธพาลอยู่ เจสซี่เลยเล่าว่าตอนนี้เขาอยู่กับครอบครัวใหม่ และทำงานอยู่ที่อควาเรียม และเพอร์รี่เนี่ยก็ได้ชวนเจสซี่ไปทำงานกับเขา แต่เจสเนี่ยก็ไม่เอาด้วย เลยขอตัวกลับก่อน จากนั้นเจสซี่ก็เอาปลาแซลมอนที่ได้มาเนี่ยไปให้วิลลี่ที่บ่อ แต่เจ้าวิลลี่เนี่ยดันคาบกลับมาคืนซะงั้น เจสซี่เนี่ยก็งงว่าทำไมมันไม่กิน ก่อนที่เขาเนี่ยจะเข้าใจว่าเจ้าวิลลี่เนี่ยอยากให้ป้อนใส่ปากนั่นเอง พอเริ่มคุ้นเคย เจสซี่เนี่ยก็ได้เอามือไปลูบหัวของวิลลี่เป็นครั้งแรก และเมื่อเจสซี่จะกลับวิลลี่เนี่ยก็ว่ายตามเขาแล้วหมุนตัวโชว์ เจสซี่เลยทำท่ายกแขน และก็ปรากฏว่าวิลลี่เนี่ยทำตามเขาได้ทุกท่าเลย โดยแรนดอฟเนี่ยก็ได้มาเห็นเข้าเขาเลยเรียกแรมาดู แรเลยขอมาป้อนปลาให้วิลลี่ แต่มันเนี่ยก็ไม่ยอมให้เธอป้อนและว่ายหนีไป ต่อมาเจสซี่เนี่ยก็ได้ถามกับแรว่าทำไมครีบที่หลังของวิลลี่เนี่ยมันถึงงอ แรเนี่ยก็ได้บอกว่าคงเป็นเพราะไม่มีพื้นที่ให้วิลลี่ว่ายน้ำเลย แล้วเธอก็บอกต่ออีกว่าไดออลเจ้าของที่นี่เนี่ยทำตัวเหมือนว่าวิลลี่เนี่ยเป็นสินค้า เพราะถ้าวิลลี่หาเงินให้ไดออลไม่ได้เนี่ยเขาก็จะไม่สร้างบ่อใหญ่ให้มัน แรเลยขอให้เจสซี่เนี่ยช่วยฝึกวิลลี่เผื่อว่ามันเนี่ยจะได้ไปโชว์ได้ เจสซี่เนี่ยก็เริ่มเรียนรู้วิธีการฝึกวาฬกับแร ส่วนแรนดอฟเนี่ยก็ได้ให้ตำราการฝึกวาฬกับเจสซี่ไป และเขาเนี่ยก็ได้เล่าถึงเรื่องชนเผ่าที่เคยเลี้ยงวาฬให้เจสซี่ฟัง ก่อนจะนอนเจสซี่เนี่ยก็ได้ท่องภาษาชนเผ่าที่แรนดอฟเนี่ยสอนมา หลายวันผ่านไปเจสซี่เนี่ยก็ได้เป็นครูฝึกว่ายน้ำตัวจิ๋วอย่างเต็มตัว และเขาก็ได้สังเกตเห็นว่าหลายครั้งที่วิลลี่เนี่ยจะส่งเสียงร้องโหยหวน และมักจะมีท่าทางแปลกๆอยู่เสมอ โดยยิ่งนานวันเข้าเนี่ยวิลลี่ก็เริ่มชอบการแสดงที่เจสซี่ฝึกให้ ทั้งครูฝึกตัวน้อยกับวาฬตัวใหญ่ก็เข้ากันได้ดีอย่างเป็นปี่เป็นขลุ่ย ต่อมาเจสซี่เนี่ยก็ได้ปั่นจักรยานเอาอาหารมาให้เกลนที่อู่ซ่อมรถ เจสซี่เนี่ยก็เห็นรูปเกลนกับแม่ของเขาในวัยเด็ก เลยถามว่าแม่ของเขาเนี่ยอยู่ไหน เกลนก็ได้บอกว่าแม่ของเขาเนี่ยตายไปสองปีแล้ว จากนั้นเจสซี่เนี่ยก็ได้บอกกับเกลนว่าแม่ของเขาเนี่ยจะมารับคืนเร็วๆนี้ แต่เกลนเนี่ยก็รู้ดีว่าไม่มีทางเป็นไปได้ เขาเลยไม่เชื่อที่เจสซี่พูด เจสซี่เนี่ยก็เลยโกรธเขามาก แล้วปั่นจักรยานหนีออกไป มาที่บ้านแอนนี่กับเกลนเนี่ยก็พากันตามหาเจสซี่กันหัวปั่นพอเขากลับมาก็ยังทำพฤติกรรมก้าวร้าวใส่ทั้งคู่และเกลนกับแอนนาเนี่ยก็เริ่มทะเลาะกันถึงเรื่องของเจสซี่จนเสียงเนี่ยดังไปทั่วบ้านเจสซี่เนี่ยก็ฟังทั้งคู่ทะเลาะกันและก็ได้หันไปเห็นกล่องของขวัญในวันนั้นเขาเลยแกะมันออกมาโดยข้างในเนี่ยเป็นลูกเบสบอลและการ์ดจากนั้นเขาก็ได้ออกมาดูแอนนี่กับเกลนทะเลาะกันเจสซี่ที่ทนฟังไม่ไหวเนี่ยเลยปาลูกเบสบอลทะลุกระจกไปและเมื่อทั้งสองได้ยินก็รีบขึ้นมาดูข้างบนบ้านและได้เห็นว่าเขาเนี่ยแกะของขวัญแล้วเจสซี่ก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยกลัวที่ได้เห็นทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันเกลนก็เลยปลอบใจเขาเพื่อให้เขาเนี่ยได้รู้สึกดีขึ้น ตัดมาที่อีกวันระหว่างที่เจสซี่เนี่ยกำลังป้อนอาหารให้วิลลี่เพอร์รี่เนี่ยก็ได้มาหาเขาและได้ชวนเจสซี่ไปทำงานด้วยกันที่แคลิฟอร์เนียโดยไปทำงานเป็นคนดูต้นทางให้กับพวกอันธพาลแต่เจสซี่เนี่ยก็ไม่อยากไปและก็ได้ปฏิเสธเขาและบอกว่าให้เขาเนี่ยตามไปได้ทุกเมื่อถ้าต้องการพอเพอร์รี่กลับไปเจสซี่เนี่ยก็ได้ไปคุยเรื่องแม่กับวิลลี่เพราะคิดว่าวิลลี่เนี่ยน่าจะคิดถึงครอบครัวเหมือนกับเขา ต่อมาไดเอากับไมเคิลเนี่ยก็ได้มาดูการฝึกของเจสซี่และวิลลี่ วิลลี่เนี่ยก็ทำตามที่ฝึกมาได้อย่างดีเยี่ยม พวกนายทุนที่ดูอยู่เนี่ยก็ถึงกับเอ่ยปากชมการแสดงของทั้งคู่ และพอจบการฝึกแรนดอฟกับเรย์เนี่ยก็ภูมิใจในตัวเจสซี่มาก จากนั้นพวกนายทุนเนี่ยก็ตกลงว่าจะจัดการแสดงให้วิลลี่ ผู้คนเนี่ยก็ให้ความสนใจกันอย่างคับคั่ง และก่อนที่เจสซี่จะออกไปทำการแสดง แรเนี่ยก็ได้ให้นกหวีดเป็นของขวัญกับเขา และเจ้าหน้าที่เดอะไวท์เนี่ยก็ได้มาหาเจสซี่และชื่นชมที่เขาเนี่ยเป็นเด็กดีขึ้น และเมื่อถึงเวลาแสดงวิลลี่เนี่ยก็ตื่นคนไม่ยอมขึ้นมาโชว์ตัวสักทีแถมพวกเด็กที่อยู่ในอควาเรียมเนี่ยก็เคาะกระจกจนเสียงดังมากทำให้เจ้าวิลลี่เนี่ยยิ่งไม่สบอารมณ์เข้าไปใหญ่เจสซี่ที่เห็นวิลลี่ไม่อยากแสดงเนี่ยก็พยายามเรียกและคุยกับมันและพอเจสสั่งให้มันทำตามเจ้าวิลลี่เนี่ยก็ว่ายหนีไปซะงั้นเจ้าของอควาเรียมและคนที่ซื้อตั๋วเพื่อมารอดูเนี่ยก็โวยกันใหญ่จากนั้นทั้งเสียงปรบมือและเคาะกระจกเนี่ยก็ดังขึ้นไม่หยุดเจสซี่เนี่ยก็กดดันและแน่นิ่งไปก่อนเขาจะตัดสินใจวิ่งหนีออกมาส่วนวิลลี่เนี่ยก็เริ่มอารมณ์แปรปรวนและว่ายพุ่งไปชนกระจกอควาเรียมอย่างแรงจนร้าวคนดูที่อยู่ข้างล่างอควาเรียมเนี่ยก็เริ่มตกใจและพากันวิ่งหนีขึ้นมาและเมื่อไดออลงไปดูข้างล่างก็ได้เห็นว่ามีน้ำรั่วออกมา ตัดมาที่เจสซี่คนในครอบครัวเนี่ยก็ได้เข้ามาปลอบใจเขาแต่เจสซี่ที่หัวเสียอยู่เนี่ยก็ไม่ฟังใครทั้งนั้นเจสซี่ก็ได้บอกกับเดอะไวท์ไปว่าเขาเนี่ยจะไม่อยู่ที่นี่แล้วและจะไปตามหาแม่เดอะไวท์ก็เลยบอกว่าแม่ของเขาเนี่ยจะไม่กลับมาแล้วแล้วก็ไม่มีใครเนี่ยหาแม่เธอเจอเดอะไวท์ก็ได้บอกกับเจสว่าแอนนี่กับเกลนเนี่ยเป็นครอบครัวให้เขาแล้วแต่เจสซี่เนี่ยก็ได้แต่ร้องไห้โวยวายแล้ววิ่งหนีไป ในคืนนั้นเจสซี่เนี่ยก็ได้ตัดสินใจกลับไปอยู่กับเพอร์รี่และเจสเนี่ยก็ได้เข้ามาอควาเรียมเพื่อบอกลากับวิลลี่วิลลี่ที่กำลังอยากเล่นกับเจสซี่เนี่ยก็คาบของเล่นมาให้เขาแต่เจสซี่เนี่ยก็ยังไม่หายโกรธเจ้าวิลลี่และเขาเนี่ยก็ไม่เล่นกับมันเจ้าวิลลี่เนี่ยเลยพ่นน้ำใส่เจสแล้วเจสซี่เนี่ยก็ปานกหวีดทิ้งไปและบอกลากับวิลลี่แต่อยู่ๆเนี่ยเขาก็ได้เห็นว่าวิลลี่เนี่ยทำท่าทางและเสียงร้องแปลกๆอีกแล้วเจสซี่เนี่ยเลยปีนขึ้นไปบนหอคอยและเจสเนี่ยก็ได้เห็นพวกฝูงวาฬฝูงหนึ่งที่ว่ายอยู่ในมหาสมุทรอย่างเป็นอิสระเจสซี่เลยรู้ได้ทันทีว่าวิลลี่เนี่ยกำลังร่ำร้องหาครอบครัวและบ้านที่แท้จริงของมันและเมื่อเจสซี่มองลงมาเขาเนี่ยก็เห็นแสงไฟส่องขึ้นมาจากข้างล่าง ตัดมาที่ข้างล่างไอไดออลเนี่ยก็ได้ให้คนมาตัดน็อตตู้อควาเรียมเพื่อสร้างสถานการณ์ว่าน้ำรั่วและเหตุผลที่พวกนั้นต้องทำอย่างนี้เนี่ยเพราะจะทำให้เจ้าของอควาเรียมเนี่ยได้รับเงินประกันคืนถ้าวิลลี่ตายและเมื่อพวกนั้นออกไปเจสซี่ที่แอบดูอยู่เนี่ยก็รีบลงมาข้างล่างและเมื่อลงมาก็ได้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยน้ำเริ่มรั่วออกมาเยอะแล้วจากนั้นเจสซี่ก็ได้ไปเรียกแรนดอฟเพื่อให้รีบไปช่วยวิลลี่เจสซี่เนี่ยก็ได้ขอให้แรนดอฟช่วยย้ายวิลลี่ลงทะเลแรนดอฟที่เห็นว่าวิลลี่ไม่มีทางเลือกแล้วเนี่ยเขาเลยต้องช่วยเต็มที่โดยแรนเนี่ยก็ได้ตามมาสมทบอีกคนและน้ำในบ่อเนี่ยก็เริ่มลดลงเรื่อยๆจากนั้นพวกเขาก็ต้องใช้เครนหย่อนเปลเพื่อยกวิลลี่ขึ้นมาเจสซี่ที่รอไม่ไหวแล้วเนี่ยก็เลยกระโดดลงไปในสระเพื่อทำให้วิลลี่เนี่ยคลายกังวลจนในที่สุดพวกเขาก็สามารถยกตัววิลลี่ขึ้นมาได้สำเร็จหลังจากนั้นเจสซี่และแรนดอฟเนี่ยก็ได้ไปขโมยรถลากของเกลนมาแอนนี่ที่รู้ดีว่านี่เป็นฝีมือของเจสซี่เนี่ยเลยขอไม่ให้เกลนแจ้งตำรวจและเกลนเนี่ยก็ได้พยายามใช้วิทยุสื่อสารไปที่รถเพื่อให้เจสซี่เนี่ยตอบกลับมาที่ฝั่งของเจสซี่พวกเขาเนี่ยก็ได้แบ่งหน้าที่กันเพื่อช่วยกันย้ายวิลลี่ให้ไวที่สุดจากนั้นพวกนายทุนเนี่ยก็ได้รู้ว่าแรนดอฟเนี่ยจะเอาวิลลี่หนีไปแต่ในตอนนั้นแรนดอฟเนี่ยก็ได้ขับรถมาเจอทางตัดและพอพวกเขาจะถอยกลับล้อรถเนี่ยก็ได้ถลายลงไปติดอีกข้างหนึ่งและพวกเขาเนี่ยก็ลองทำทุกวิถีทางแต่ก็ไม่มีทางได้สำเร็จวิลลี่เนี่ยก็เริ่มขาดน้ำมากขึ้นเรื่อยๆและพอพวกเขาเริ่มจนมุมเจสซี่เนี่ยเลยตัดสินใจให้วกกลับไปหาเกลนและเมื่อเกลนกับแอนนามาถึงเจสซี่ก็ได้บอกกับทั้งคู่ว่าวิลลี่เนี่ยกำลังจะถูกฆ่าและเขาก็ได้ขอร้องกับเกลนว่าให้ช่วยวิลลี่และบอกกับเกลนอีกว่าเขาเนี่ยต้องปกป้องวิลลี่ให้ดีที่สุดเกลนที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ทำได้แค่มองหน้าของเจสซี่และทุกคนด้วยความสับสนจนในที่สุดเขาเนี่ยก็ยอมช่วยตามคำขอร้องของเจสซี่จากนั้นทุกคนเนี่ยก็เริ่มแบ่งหน้าที่กันอีกครั้งส่วนรถเนี่ยก็กลับมาวิ่งได้อีกรอบ มาที่พวกนายทุนก็ได้พากันขับรถตามหาแรนดอฟ และยิ่งใกล้เช้าเข้าไปเท่าไหร่ผิวของวิลลี่เนี่ยก็ยิ่งแห้งและขาดน้ำและอาการของมันเนี่ยก็แย่ลงเรื่อยๆจากนั้นเกลนเนี่ยก็ได้ตัดสินใจขับรถเข้ามาที่ร้าน car care เพื่อหาน้ำให้กับวิลลี่และเมื่อมาถึงทะเลพวกเขาเนี่ยก็ได้เจอกับไอ้พวกนายทุนที่มาขวางทางเข้าเจสซี่ก็ได้ตะโกนบอกให้เกลนเนี่ยรีบไปที่ทะเลไม่งั้นวิลลี่เนี่ยจะต้องตายแน่ๆเกลนที่ชะลอรถอยู่นานเขาก็ตัดสินใจกดคันเร่งพุ่งชนประตูไปแล้วเกลนเนี่ยก็รีบทำการถอยลงทะเลทันทีแต่วิลลี่ในตอนนี้เนี่ยก็อาการไม่ดีแล้วแล้วมันก็แน่นิ่งไปไม่ยอมว่ายออกไปไหนเจสซี่เนี่ยก็พยายามช่วยผลักวิลลี่ออกไปจนกระทั่งไอ้พวกนายทุนเนี่ยตามเข้ามาขัดขวางได้ทันเกลนที่เห็นว่าคนพวกนั้นจะมารังแกลูกชายก็ได้ซัดหมัดไปที่หน้าของมันเต็มๆและในที่สุดวิลลี่เนี่ยก็ยอมว่ายออกไปแรนดอฟกับเรย์เนี่ยก็ดีใจมากแต่ในตอนนั้นก็ได้มีเรือเนี่ยมาดักหน้าวิลลี่เอาไว้อีกทั้งพวกนั้นเนี่ยยังได้ล้อมแหไว้รอบๆหมดแล้วพวกนายทุนที่ดักวิลลี่ไว้ได้สำเร็จเนี่ยก็ยิ้มออกมาเจสซี่ที่ไม่ยอมแพ้เนี่ยก็รีบวิ่งขึ้นสะพานเพื่อให้วิลลี่เนี่ยว่ายตามมาและวิลลี่เนี่ยก็ว่ายตามมาอยู่ตรงหน้าเจสซี่เจสซี่ก็ได้ร้องไห้และบอกว่าเขาเนี่ยจะไม่มีวันลืมวิลลี่เลยเจสซี่เนี่ยยังบอกต่ออีกว่าเขาเนี่ยเชื่อว่าวิลลี่ทำได้และเจ้าวิลลี่เนี่ยจะได้รับอิสระวิลลี่ที่ฟังเนี่ยก็พยักหัวขึ้นลงเหมือนว่ามันเนี่ยจะเข้าใจสิ่งที่เจสซี่พูดจริงๆจากนั้นเจสซี่เนี่ยก็เริ่มทำท่าให้วิลลี่เนี่ยรีบว่ายไปโดยมีเขาเนี่ยวิ่งนำทางไปด้วยและสุดท้ายเจสซี่เนี่ยก็มาหยุดที่กองหินที่ทับถมกันอยู่อย่างสูงแล้วเจสซี่เนี่ยก็ได้ตะโกนบอกให้วิลลี่กระโดดแล้ววิลลี่เนี่ยก็ว่ายมุดลงน้ำไปแรกับแรนดอฟที่เห็นเนี่ยก็เริ่มกังวลกลัวว่าวิลลี่เนี่ยจะกระโดดข้ามไปไม่ได้เจสซี่เนี่ยเลยทำการท่องภาษาชนเผ่าเพื่อส่งพลังใจให้วิลลี่ มาที่วิลลี่ มันก็ได้โผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้ววาฬก็ได้ทะยานลอยข้ามหัวเจสซี่ไป ซึ่งในตอนนั้นเจสซี่เนี่ยก็ได้เอามือไปลูบที่ท้องของวิลลี่ จนมันเนี่ยข้ามไปอีกฝั่งได้สำเร็จ และทุกสายตาที่ได้รับชมอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ร้องว้าวออกมาอย่างประทับใจ ไอ้พวกนายทุนเนี่ยก็กลับเงิบไปเลย เจสซี่เนี่ยก็ได้แต่มองวิลลี่ว่ายออกห่างไปเรื่อยๆ และก็ทำได้เพียงแค่บอกลาเจ้าวิลลี่จากตรงนี้ แอนนี่กับเกลนเนี่ยก็เดินเข้ามาหาเขา แล้วเจสซี่เนี่ยก็ได้ขอบคุณทั้งคู่ ก่อนที่เจสซี่เนี่ยจะเข้าไปสวมกอดครอบครัวของเขา และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้จบลงครับ ก็ได้จบกันไปอีกเรื่องนะครับกับหนังที่ผมได้นำมาสปอยในวันนี้ วาฬนักแสดงเนี่ยมีชื่อว่าเคโกะนะครับมีประวัติเนี่ยยาวเป็นหางว่าวเลย และผมก็เชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องมีผู้รู้แน่นอน ซึ่งเรื่องจริงเนี่ยเขาก็ทำการปล่อยเคโกะอย่างนี้แหละครับแต่ตอนจบเนี่ยมันกลับไม่สวยงามเหมือนในหนังครับและได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปอย่างพอเพียงที่ หกจุดศูนย์ คะแนน และหากว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกลกตเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่เรื่องต่อไป สวัสดีครับ